จ้า เอาเด็ดเลยเหรอ ไหนเด็ด เออ เด็ดเอายอดเลยลูก โอเค โอเค ไหนเงยหน้าขึ้นชี้คนเก็บ ยิ้มหวาน ยิ้ม อ่ะ เก็บค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่ต่ายกับน้องปายนะคะ จะพาทุกคนนะคะทำเมนูผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ กินกับข้าวเจ้าเรานะคะ หรือว่าข้าวสวยของเราร้อนๆ แซ่บๆ อร่อยๆ นะคะ วันนี้เราทำอาหารไทยนะคะ แต่ว่าเป็นสไตล์แบบอีสานนะคะ ก่อนที่เราจะไปผัดปลาดุกเนาะทุกคนค่ะ เดี๋ยวต่ายสิพาน้องปายนะคะ ไปเก็บใบกะเพรานะคะ นี่อยู่ที่ตรงสวนนะคะ อยู่ที่สวนผักต่าย ตรงสวนผักเล็กๆ ต่ายนะคะ ตรงบริเวณข้างกำแพงเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเก็บผักก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปทำ จ้า จ้า อ่ะ ถือตะกร้า ไป เดิน ไปค่ะ นี่นะคะ นี่ ต้นเหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ ต่ายเพิ่งจะปลูกเพิ่มอีก นี่ นู่นเดินไปลูก นู่นนู่นนู่น นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ พอให้เก็บได้เก็บกินเนาะ เดี๋ยวต่ายเพิ่งปลูกไปนะคะ สองสามต้น จ้า เอาเด็ดเลยเหรอ ไหนเด็ด เออ เด็ดเอายอดเลยลูก โอเค นี่เด็ดแบบนี้ นี่ เด็ดเอายอดแบบนี้ค่ะ นี่ เด็ดเอายอด เอาแม่ถือ แม่ถือค่ะ โอเค เอาถ่ายเลยค่ะ โอเคค่ะ เอาเก็บมาค่ะ ได้ไหม เอายอดไหม จ้า จ้า เด็ดมา โอเค เอาใส่เลย โอเค ได้เงยหน้าขึ้นชี้คนเก็บ ยิ้มหวาน ยิ้ม อ่ะ เก็บค่ะ นี่นี่ ทำสิ อ่ะ เก็บได้ดีเลยเลย ไปเก็บ ให้แม่เก็บให้ กะเพราของเราเอาไปใส่ผัด
นิดหน่อย
อ๋อ นิดหน่อย
บอกว่ายัง
โอ เคปะอ่ะถือ พอแล้วก็ถือตะกร้านะเอาไปให้ทุกคนดูสิคะได้เยอะไหม โอเคค่ะ ไปทำข้าวครัวทำผัดเผ็ดปลาดุกกันค่ะ ไปจ้ะ มาสิคะ เดิน นี่ค่ะทุกคนต้นนี้นะคะตายปลูก1 ปีแล้วนะคะ ก็ได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตายก็ปลูกเพิ่มอีกอยู่นะคะเพิ่งเอามาปลูกเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะตายเพิ่งจะปลูกเพิ่มนะคะ มี3ต้น3กอนะเป็นกะเพราแดงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าครัวนะคะ ไปทำผัดเผ็ดปลาดุกกันเลยค่ะ ไปจ้า นี่ค่ะตั้งกระทะนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนเนาะแต่จะใส่เกลือลงไปในกระทะนะคะ เล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ปลาดุกของเราลงไปทอดเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องทอดให้มันกรอบเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผัดอีกอยู่เนาะโอเคนี่นะคะ ประมาณ ทอดไปสักเล็กน้อยนะคะ พอดีว่าตายลืมเก็บใบมะกรูดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตายจะพาทุกคนไปเก็บเอาใบมะกรูดก่อนนะคะ เป็นใบมะกรูดของเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ขอบอกไปแอบเก็บนะคะ อร่อย ไปค่ะ นู่นค่ะอยู่ตรงนู้น ตาขอใบมะกรูดนะเด้อ ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยต้นนี้นะคะนี่ ต้นนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บใบมะกรูดกันก่อนต้นใหญ่แล้วนะคะนู่นสูงค่ะต้นนี้นะคะ ลูกใหญ่มากไม่เห็นลูกเลย ปกติจะลูกจะหล่นลงมาทางบ้านของตายนะ เยอะนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะใบมะกรูดของเราโอเคค่ะ เราไปทำผัดเผ็ดปลาดุกกันต่อเลยเนาะไปค่ะระหว่างที่เรารอปลาดุกของเราทอดปลาดุกของเรามันกรอบนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวตาจะพาทุกคนนี่ค่ะ ไปเด็ดใบกะเพราก่อนนะคะ ไปเด็ดยอดใบกะเพรากันก่อนเนาะโอเคนะคะ ไม่เอากรอบมากนะคะ อุ้ย กระมงชงเช เอาแค่นี้ก็พอค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตักปลาดุกของเราขึ้นเลยเนาะ นี่นะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่พริกแกงลงไปก่อนเนาะ ใส่พริกแกงลงไปผัดก่อนนะ นี่นะคะ กระเทียมค่ะ ปลาดุก นี่ค่ะ ใส่พริกไทยสดนะคะ เริ่มปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ 2 ช้อนค่ะ รสดีค่ะ ผงชูรสค่ะ แล้วก็ซอสหอยค่ะ แล้วค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ พริกสดหั่นค่ะ นี่ค่ะ แต่ชอบแบบมีน้ำขลุกขลิกนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ สุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ใส่ใบกะเพราของเราลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เมนูผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ต่ายชอบมากเลยนะคะสำหรับปลาดุกนะคะ เราสามารถเอาไปทำอีกหลายเมนูนะคะ ได้อีกหลากหลายเมนูเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันหลังนะคะ เราให้ปลาดุกที่หลังบ้านน่ะโตก่อนนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาทำเมนูอื่นนะคะ เกี่ยวกับการผัดเผ็ดปลาดุก โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคนค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้เด้อ นี่นะคะ ผัดเผ็ดปลาดุก